ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย ธนาคารไทยพาณิชย์ กลุ่มบริษัทกัฟ
กลับมานะครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับจะพาคุณผู้ชมมาติดตามกันดูนะครับว่านักวิเคราะห์จะมีมุมมองอย่างไรบ้างนะครับต่อการลงทุนในเช้าวันนี้นะครับล่าสุดเนี่ยนักวิเคราะห์จากหลากหลายโบรกเกอร์นะครับเช้าวันนี้ก็ออกบทวิเคราะห์ออกมานะครับซึ่งมุมมองเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายกันแหละครับว่าตลาดหุ้นไทยนั้นน่าจะได้รับผลกระทบนะครับที่ค่อนข้างจำกัดนะครับต่อกรณีที่อังกฤษนั้นจะออกจากกลุ่มสหภาพยุโรปนะครับหลายโบรกนะครับก็ประเมินแนวรับเอาไว้สำคัญสำคัญเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ประเมินว่าอาจจะมีผลกระทบอยู่บ้างนะครับเฉพาะในกลุ่มที่มีความเสี่ยงที่เปิดไปกับยุโรปนะครับแต่ว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆแล้วนักท่องเที่ยวยุโรปเนี่ยที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีเพียงแค่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับก็ไม่ได้ส่งผลกระทบมากนักนะครับต่อตัวเลขการท่องเที่ยวไทยทุกวันนี้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาบ้านเรามากที่สุดเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนักท่องเที่ยวยุโรปเนี่ยถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวเชิงคุณภาพนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาใช้เม็ดเงินค่อนข้างมากนะครับกับการท่องเที่ยวในบ้านเราแล้วก็พักกันเป็นแบบ long stay ก็คืออยู่กันยาวๆเป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์นะครับตรงนี้ต้องจับตาดูผลกระทบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะสะท้อนออกมาในแง่ของค่าเงินนะครับพอเงินปอนด์ที่อ่อนค่าลงไปครับแน่นอนว่าคนอังกฤษนั้นเวลาจะออกไปเที่ยวในต่างประเทศเนี่ยก็ต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายที่แพงมากขึ้นด้วยนะครับซึ่งนั่นจะส่งผลในเรื่องของกำลังซื้อของเขานะครับที่จะมีต่อออกมานะครับในขณะที่เรื่องมุมมองของการส่งออกนะครับเราก็อาจจะยังมีการส่งออกไปตัวอังกฤษเองเนี่ยไม่ได้มากนักนะครับแต่ถ้ารวมทางฝั่งของยุโรปด้วยก็มีกันพอสมควรนะครับแต่หลายคนเขาก็จับประเด็นไปในส่วนของเรื่องของส่วนเปิดนะครับว่าจริงๆก็อาจจะเป็นโอกาสเหมือนกันถ้าเกิดอังกฤษนั้นมีการชะงักงานไปนะครับกับทางฝั่งของ อี ยู นะครับก็เป็นโอกาสให้ธุรกิจไทยเนี่ยอาจจะแทรกอาจจะ เรียกว่ามีการเข้าไปลงทุนหรือว่าเข้าไปประกอบธุรกิจหรือว่าส่งออกไปยังอังกฤษยุโรปได้มากขึ้นด้วยนะครับในขณะที่บริษัทที่อาจจะมีผลกระทบโดยตรงหน่อยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทที่อาจจะมีหนี้สินนะครับหรือว่ามีรายได้ในต่างประเทศนะครับที่อยู่ในสกุลเงินของยูโรนะครับเช้าวันนี้มีบทวิเคราะห์หนึ่งออกมาน่าสนใจทีเดียวนะครับเขาประเมินผลกระทบนะครับของบริษัทที่อาจจะมีส่วนเปิดความเสี่ยงที่ได้ประโยชน์นะครับจากกรณีเงินยูโรที่อ่อนค่าลงนะครับพอยูโรอ่อนค่าแบบนี้บริษัทไหนที่มีหนี้สินในสกุลยูโรเนี่ยก็จะได้ประโยชน์นะครับเพราะว่าก็พอถูกลงนะครับยูโรที่ถูกลงเนี่ยก็จ่ายชำระหนี้ได้น้อยลงนะครับ บี เจ ซี ครับเป็นบริษัทที่มีหนี้สินในสกุลดอลลาร์ยูโรขออภัยในสกุลยูโรเนี่ยมากที่สุดในตลาดหุ้นไทยเลยนะครับ บี เจ ซี เองมีหนี้สินเนี่ย สามพันสองร้อย ล้านยูโร แล้วก็ไม่ได้มีการปิดความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะครับ ในขณะที่การบินไทยมีหนี้สินในสกุลยูโรนั้น สองพัน ล้านยูโรครับ มีการเปิดความเสี่ยงเอาไว้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ก็เป็น สอง บริษัทที่มีตัวหนี้สินแล้วก็อาจจะในสกุลยูโรนะครับ แล้วก็จะได้ประโยชน์จากกรณียูโรที่อ่อนค่าลงนะครับ ล่าสุดสายนักวิเคราะห์พร้อมแล้วนะครับ ไปตรวจสอบกลยุทธ์กันกับคุณสัญญาหานพัฒนกิจพาณิชย์นะครับ ผู้อำนวยการทีมพัฒนาธุรกิจตลาดอนุพันธ์จากหลักทรัพย์ Globex ครับ สวัสดีครับคุณสัญญาครับ
สวัสดีครับผม
ประเมินกลยุทธ์เช้าวันนี้ยังไงดีครับ เอเชียเองบางตลาดเริ่ม rebound แต่จริงๆส่วนใหญ่ก็ยังปรับลงต่อในวันนี้ครับ
ยังยังมองว่าระยะสั้นน่าถ้าจะมีการ rebound ก็เป็นการ rebound ระยะสั้นเท่านั้นเองครับอย่างตัวกรณี
ครับ
ดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ซีรีส์บ้านเราซึ่งใกล้หมดอายุเนี่ยถ้าดูแนวแนวต้านจริงๆตอนนี้เราก็ยังมองอยู่ว่าไม่น่าจะ rebound เกินประมาณแปดร้อยเก้าสิบ เก้าสิบแปดจุดนะครับหรือประมาณเก้าร้อยจุดนั่นเองนะครับ
ครับ
โดยโดย ทุกคน ทราบอยู่แล้วว่าผลของการเลือก ออกจากสหภาพยุโรปเนี่ยน่าจะส่งผลลบในระยะสั้นเกี่ยวกับสินทรัพย์เสี่ยงทุกชนิดนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเราก็มองว่าสำหรับตลาดหุ้นเองเราดูจากแรงขายของต่างชาติและกองทุนออกมาเนี่ยอยู่ในช่วงการปรับพอร์ตลดความเสี่ยงเพราะฉะนั้นการปรับพอร์ตเนี่ยคงจะใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นการ rebound จะเกิดขึ้นสั้นๆแล้วก็น่าจะซึมลงต่อโดยเรามองว่าแนวรับสำคัญสำคัญของตัวซีรีส์ M นะฮะก็จะอยู่ประมาณแปดร้อยเจ็ดสิบสองจุด แปดร้อยเจ็ดสิบถึงแปดร้อยเจ็ดสิบสองจุดนะครับซึ่งถ้าหลุดบริเวณนี้อาจจะเริ่มดูไม่ดีนักสักเท่าไหร่และในภาพระยะกลางนะครับ
ครับ
แต่ถ้าในระยะสั้นยังคิดว่าแนวรับบริเวณดังกล่าวน่าจะยังเอาอยู่นะครับส่วน ตลาดทองคำเราก็มองว่าตอนนี้ การขึ้นมายืนเหนือแนวต้านที่เราเคยให้ไว้คือถ้าจำถ้าจำกันได้สักประมาณเดือนเดือนกว่าๆที่แล้วเนี่ยเรามาสัมภาษณ์กันเรามองว่าเป้าหมายทองคำโลกรายปีเนี่ยเรามองโกเบกมองที่
ครับ
หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับซึ่งตอนนี้ถือว่าถึงแล้ว
อืม ก็ถึงแล้ว ครับ
แล้วแล้วก็น่าจะดูแล้วมียังมีแรงซื้ออยู่ด้วยเพราะว่า
ครับ
จากจากผลการโหวตที่พลิกโผตรงนี้ออกมาเนี่ย
อืม ครับ
ทำให้ มีปัจจัยใหม่ที่ทำให้ทองคำเนี่ยสามารถเล่นบทบาทสินทรัพย์ปลอดภัยได้เพิ่มเติมนะครับจากเรื่องที่เฟด
อืม
ไม่น่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอันนี้เราเล่นกันมาตลอดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะฮะแต่ว่าตอนนี้มีปัจจัยใหม่ก็คือจะมีประเทศอื่นๆในสหภาพยุโรป
ครับ
มีความคิดเห็นที่ จะทำประชามติอีกหรือเปล่า
ครับ
นะครับตอนนี้ก็อาจจะเป็นข่าวที่สามารถเล่นทำให้ทองคำขึ้นไปแนวต้านถัดไปได้ซึ่งซึ่งหลังจากยืน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าแนวต้านถัดไปก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะครับ
ครับ
จะแนะนำสำหรับคนที่ลงทุนทองคำ
ถ้าแบบนี้ ครับ
ในเวลาทองคำเล่นสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยก็จะสังเกตได้นะครับว่าเมื่อไหร่ทองคำมันเล่น บทบาทป้องกันเงินเฟ้อหรือเล่นสินทรัพย์ปลอดภัยก็สังเกตง่ายๆคือเมื่อไหร่ที่ดอลลาร์ขึ้นแล้วทองคำขึ้นด้วยนะครับ
อืมครับ
ก็จะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างตอนนี้เราก็จะเห็นว่าทองคำบ้านเราขึ้นแรงหน่อยเพราะว่าเงินบาทบ้านเราก็อ่อนไปด้วยนะครับและทองคำโลกขึ้นด้วยกลยุทธ์เราก็คือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ยืนอยู่ซื้อนะครับจุด หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า
อืม
เหรียญปิดต่ำกว่าก็อาจจะต้องลดพอร์ตทองคำลงเพราะว่าทางเทคนิคอาจจะเริ่มเกิดสัญญาณไม่ดีในระยะสั้นครับ
โอกาสขึ้นรอบนี้มองไกลแค่ไหนครับผมจะขึ้นกันได้ยาวๆไหมครับคุณสัญญา
ก็ยังมองว่าน่าค่อยๆเป็นการไต่ขึ้นจะไม่แรงเหมือนเมื่อวันศุกร์นะวันศุกร์อาจจะเป็นแรง
ครับ
panic กับ stop loss มากกว่านะครับก็จะมองว่าค่อยๆไต่ขึ้นโดย
ครับผม
แน่นอนว่า high เดิมของเมื่อวันศุกร์ก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด เหรียญนะครับคือแนวแนวต้านทางเทคนิคแล้วก็ถ้าระยะกลางๆเราก็มองว่า หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ถึง เก้าสิบห้า เหรียญเป็นแนวต้าน ถัดไปที่จะเล่นรอบได้ครับ
ครับผมขอ เซ็ต ห้าสิบ Index อีกสักครู่หนึ่งนะครับโอกาสการ rebound รอบนี้เนี่ยบอกว่า rebound เพื่อลงต่อลงต่อนี่มองลึกแค่ไหนครับผมคุณสัญญา
ส่วนตัวยังมองว่า คราวที่แล้วเส้นสองร้อยวันยังรับอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมองว่าประมาณ
ครับ
แปดร้อยเจ็ดสิบ แปดร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
บวกลบเนี่ยแถวนี้นะครับสำหรับซีรีส์ N นะฮะสำหรับซีรีส์
ครับ
U ก็ discount ลงไปอีกหน่อยนะครับก็ ยังมองว่าเป็นเป็นจุดถอยที่ดีนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อ แอล ที เอฟ อยากจะซื้อหรืออยากจะเปิด
อืม
long
ครับ
นะครับบริเวณบริเวณนี้ก็ถือว่าถ้าย่อลงมาก็น่าสนใจนะครับแต่ถ้าหลุดลงไปก็ควรจะลดพอร์ตลงครับ
ได้ครับ ได้ครับขอบพระคุณมากเลยครับคุณสัญญาครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับช่วงนี้ต้องใช้เทคนิคเข้ามาช่วยเยอะเหมือนกันนะครับก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับเก็งกำไรได้ครับแต่ต้องมีจุด stop loss ด้วยนะครับตลาดหุ้นนั้นประเมินการ rebound เพื่อลงต่อนะครับไปทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันส่วนตลาดทองคำยังมีโอกาสขึ้นต่อนะครับแนวรับหลัก หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญแนวต้าน high เดิมก่อนครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม เหรียญวันนี้หมดเวลาของ Money Daily แล้วผมพิชยุทธและทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ